ครับผมสวัสดีครับวันนี้บ้านสุภาพ Prangphat นะฮะวันนี้นำทีมโดยโคโจ้ชยสอนเฉลิมพันธ์นะครับเรามากันทั้ง สี่ห้า ชีวิตวันนี้เข้าสวนปาล์มของบังวิทย์สตูลนะฮะอยู่ที่ละงูนะครับท่านดูบริเวณข้างๆนะครับมีป่ายางนะครับมีมะพร้าวมีกล้วยนะครับนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ เขียวชอุ่มนะฮะเป็นพื้นที่เกษตรส่วนใหญ่เนาะสองข้างทางที่ผ่านมาเมื่อกี้มีต้นยางพารานะครับเยอะแยะมากมายนี่สวนปาล์มของบังวิทย์ครับ ถึงแล้วโน่นเจ้าของสวนนะฮะมากับหมอนกด้วยนะครับหมอนกเนี่ยสี่สามห้าเก้านี
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับอ่าว่าใช้แบบกินเทคโนโลยีเป็นอย่างไร
่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ใช่ใช่ใช่ต้นปาล์มสวนปาล์มเดี๋ยวนี้ลงพื้นที่สวนปาล์มเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีข้าวตัววัดนี่อ่ะพี่โจ
เป็นตัว
อ่าอะไรตอนนี้
นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับเป็นตัว
อ่า
Moisturizer Test และก็ พี เอช Test ครับ
อ่า
เกี่ยวกับวัดค่า พี เอช ของดิน
พี เอชของดินโอ้อย่างนี้อย่างนี้ดีนะอย่างแบบดีนะ
นะครับแล้วก็ค่าความชุ่มชื้นด้วยนะครับนี่ของดีครับของญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
สองพัน กว่าบาทนะครับเนี่ย
ว้าวเลย
ซึ่งเราสามารถปักลงไปแล้วรู้เลยครับว่าค่า พี เอช ของดินณตรงนี้ดีมากน้อยขนาดไหนเหมาะกับกลุ่มพืชชนิดไหน
อ่า ครับ
นะครับซึ่งค่า พี เอช ที่เหมาะสมอยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า ครับได้พืชทุกชนิดแต่วันนี้นะครับตามของบางวิทย์เนี่ยได้ข่าวว่าฉีดมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับ
ครับ
ไปดูกันว่าผลผลิตเป็นยังไงแล้วก็ค่า พี เอช ตรงนี้เป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคไป
ครับไปครับ
รู้สึกว่าเราจะร้อนใจใจร้อนกันมากอยากไปดูต้นปาล์ม
โอเคครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ผมครั้งแรกนะเข้าสวนปาล์มกับพี่โจ้นะ
ใช่เหมือนกันครับมาเป็นคลิปเป็นทีมเลยนะครับ
เออวันนี้มากับเออใส่แมสกันเรียบร้อยฮะ
ไปเจอเจ้าตัวกันเลยนะครับบางวิทย์บางวิทย์หมอนก
เข้าป่าก็ใส่แมสครับอ่าไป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  นะฮะ นะครับอ่าเจอแล้วนะฮะ นี่เจ้าของสวนนะฮะบางวิทย์กับหมอนกสวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับ
เออแนะนำหน่อยว่าปาล์มนี่ของใครครับ
ของบังวิทย์ค่ะ <laughs> ยังค่ะยังไม่ได้แบ่ง
แบ่งกันยังครับแบ่งกันยังครับ อลิศ
เดี๋ยวหมอนกจะมาปลูกหมาก
มรดก เดี๋ยวนกจะปลูก
อ่า
อ่าระบบปากแตง
หมาก
อ่า
อ่าฟาร์มนั้นของบังวิทย์
ครับ
แต่ก่อนสวนปาล์มนี่มีปัญหามาก
อ่าเป็นไงครับ
ครับ
ใบจะแดงมากเลยนะดูตอนนี้สภาพเหมือนกันหมดเลย
อืมอืม
โอ้โหเขียว
เขียวเนาะ
ทั้งสวนเลยเขียวก็
ก่อนที่ใช้เทคโนโลยีเบลกีนเนี่ยมันเป็นยังไงต้นมัน
ต้นมันจะใบจะเหลือง
เหลืองเนาะ
เหลืองมากแต่ตอนนี้ดูฉีดมาสามครั้งนะฮะอันนี้
นี่เขียวเนาะเขียวเนาะ นี่นี่นี่สามครั้งเลยเหรอ
ฉีดสามครั้งเหรอครับ
ครับสามครั้งแล้วสามครั้งแล้วฮะ
โอ
ใช้ระยะเวลากี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับหมอมิตร
้ อืม
ก็เดือนกว่าๆนะสิบเจ็ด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 สิบห้า
เดือนกว่านะ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
สามสามครั้งสิบห้า
สัปดาห์ละครั้งเฉลี่ย
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเว้นเจ็ด
เจ็ดเป็นเจ็ด
เจ็ดเว้นเจ็ด
อ๋อก็เจ็ดวันเว้นเจ็ดวันก็คือ
เมื่อเดือนที่แล้วนี่ใบยังเหลืองอยู่
สิบสี่วันฉีดครั้งหนึ่งโอเค
ครั้งครั้งที่สองก็รู้แล้ว
นี่เนาะเขียวเนาะ
สภาพดินตอนแรกเป็นไงครับบางวิทย์
เดี๋ยว
เมื่อก่อนมันเหลืองเหลืองไหม
มีเยอะ
ตอนที่นกมาเหลืองอยู่เลย
ที่มีเยอะมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะนี่นก
นี่เขียวเนาะเขียวนะไม่ลาลาไหม
มา สามเดือนแล้ว
นี่ยาปาล์มนี่อายุเท่าไหร่ครับประมาณนี้นะ
สามปีครับสามปี
สามปีใช่ไหม
ได้ผลผลิตแล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
อ่าผลผลิตแล้ว
ไอ้ยา
ขายเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ
ใช่ขายเป็นหมื่นแล้ว
วันที่สิบห้านัดไว้